I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ชาวราศีธนู คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีธนู รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราวุ่นวาย ชาวราศีธนูในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ การทำกิจกรรมกับคนหมู่มากมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ถ้าทำอะไรคนเดียวจะมีโอกาสประสบความล้มเหลวมาก เพราะว่าจะไม่มีคนมาคอยเตือนในจุดที่เราอาจจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นจุดผิดพลาดที่ใหญ่ แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้เอง นอกจากนี้ครอบครัวของชาวราศีธนูก็ค่อนข้างจะมีความสุขดี ซึ่งอาจจะเกิดโชคดีขึ้นกับครอบครัวหรือสมาชิกคนใดคนหนึ่งของชาวราศีธนูอีกด้วย ดวงปังปินาศของชาวราศีธนู การแข่งขันใดๆไม่สู้ดี เพราะศัตรูมากมีกำลังเหลือ ชาวราศีธนู ถ้ามีการแข่งขันใดๆในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะแพ้มากกว่าชนะ เพราะคู่แข่งของเราเตรียมตัวมาดีกว่า หรือมีประสบการณ์มากกว่า วิธีแก้ก็คือ ถ้าชาวราศีธนูอยากจะชนะในการแข่งขันให้ได้ ก็จะต้องพยายามมากกว่า ฝึกฝนให้มากกว่า และเรียนรู้ให้มากกว่า เพราะโชคก็จะเข้าข้างคนที่พยายามนะครับ ความรักของคนโสด เพื่อนๆชาวราศีธนูที่ยังไม่มีแฟนในช่วงนี้ ถ้าแอบชอบใครอยู่ และอยากจะเข้าไปจีบ ก็ขอให้เข้าไปด้วยความเป็นตัวของเราเอง อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นคนอื่นที่เราไม่ได้เป็น เพราะว่าถ้าเขาจะชอบเรา เขาก็ชอบ เพราะเราเป็นเราจริงไหมครับ และต่อให้เราพยายามที่จะเป็นคนอื่น แต่วันใดวันหนึ่งเนี่ย นิสัยจริงๆของเรามันก็ต้องออกมาอยู่ดี อีกฝ่ายเขาก็ต้องจับได้ว่าสิ่งที่เราแสดงนั้นมันไม่ใช่ตัวของเราจริงๆ และอีกข้อก็คือเรื่องของความกล้า ถ้าเราสนใจจะเข้าไปจีบใครนั้น ก็ควรจะต้องมีความกล้า อย่ากลัวความผิดหวัง เพราะว่ามันไม่มีใครที่สมหวังตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีใครที่จะผิดหวังตลอดเวลาเช่นเดียวกัน สักวันมันจะต้องมีโอกาสที่เป็นของเรา อยู่ที่ว่าเมื่อเราผิดหวังแล้ว เราจะเอาสิ่งที่เราผิดหวังเนี่ยมาใช้เป็นประสบการณ์หรือเปล่า และอย่าลืมว่าในเรื่องความรักนั้น บางคนเนี่ย เลือกที่จะไม่ทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง และสุดท้ายก็มาเสียใจว่า เฮ้ย รู้อย่างนี้เราลองเข้าไปจีบหรือลองเข้าไปตีสนิทดูดีกว่า เพราะถึงแม้มันจะผิดหวัง แต่ก็ดีกว่าในอนาคตเนี่ยสัก 10-20 ปีเราจะต้องมาเสียดายเองว่า รู้อย่างนี้ เราลองกล้าเข้าไปจีบดูน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า แอบรักต่อไปมันก็ไม่เห็นเป็นเรื่องเสียหายตรงไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ดวงความรักของคนมีคู่ ในช่วงเดือนนี้ความเข้าใจเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะทำให้ความรักมีความมั่นคงแข็งแรง เพราะบางทีเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวพันกับปัญหาหลายๆอย่าง หรือการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันเนี่ย มันก็มีหลายๆเรื่องที่มันกำลังพันกันอยู่ ปัญหาไหนถ้าสามารถพูดคุยกันได้ก็พูดคุย ปัญหาไหนที่แก้ไขไม่ได้ก็ขอให้ลองวางเฉย ซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าไปคาดหวังหรือคาดคั้นให้แฟนนั้นเป็นไปตามใจที่เราต้องการทุกอย่าง ขอให้เน้นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวของแฟน รักด้วยความปรารถนาดี และทุกอย่างก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นครับ ดวงเพื่อนและความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้มีโอกาสจะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆหลายๆคน ซึ่งถ้ามีเพื่อนคนไหนที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่มาขอคำปรึกษาของเรา ก็ขอให้ชาวราศีธนูพยายามให้คำปรึกษาที่เป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือไม่กระโดดลงไปเป็นคู่กรณีเสียเอง หรือถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะให้คำแนะนำอย่างไร การเป็นผู้ฟังที่ดีคอยรับฟังปัญหาเฉยๆให้อีกฝ่ายได้ระบายปัญหาออกมา ก็อาจจะเป็นการให้คำแนะนำที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ เพราะว่าเมื่ออีกฝ่ายได้ระบายแล้วก็อาจจะสบายใจขึ้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำปรึกษาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ และที่สำคัญคือในการให้คำปรึกษานั้น พยายามอย่าตัดสินถูกผิดว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิด เพราะเมื่อสถานการณ์ผ่านไป อาจเกิดเรื่องหักมุมที่ทำให้สถานการณ์พลิก ไปเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ดวงด้านการเรียน น้องๆชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้ มีโอกาสได้คะแนนสอบที่ค่อนข้างดี หรือถ้าทำรายงานทำการบ้านส่งครู ก็จะได้คะแนนเป็นที่น่าพึงพอใจ และมีโอกาสที่จะได้รับความเอ็นดูจากคุณครูวิชาต่างๆมากเป็นพิเศษ แต่ ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของน้องๆในช่วงเดือนนี้ก็คือความขี้เกียจของเราเอง ถ้าน้องๆสามารถเอาชนะความขี้เกียจได้ ก็ไม่มีวิชาไหนในโลกที่น้องๆจะเรียนไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าน้องๆมีคู่แข่งอยู่ในโรงเรียน เช่น เป็นคู่แข่งด้านการเรียน เป็นคู่แข่งด้านการทำกิจกรรม หรือเป็นคู่แข่งด้านกีฬาหรือด้านใดด้านหนึ่ง ก็ขอให้น้องๆต้องฟิตตัวเองให้มากขึ้นหน่อย เพราะคู่แข่งมีโอกาสที่จะเตรียมตัวมาดีและอาจจะเอาชนะเราได้ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเพลี่ยงพล้ำคู่แข่ง เราอาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านะครับ ดวงด้านการทำงาน หัวใจของความสำเร็จของชาวราศีธนูในเดือนนี้ก็คือการประสานงาน ถ้าสามารถประสานงานแจ้งข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ทุกแผนกหรือทุกๆคนที่เกี่ยวข้องรู้ว่าตนเองต้องทำงานในส่วนไหนบ้าง ต้องทำมากน้อยขนาดไหน ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกัน ก็จะสามารถทำให้งานของชาวราศีธนูเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ก็มีคำเตือนอยู่เล็กน้อยก็คือ ถ้าชาวราศีธนู มีเรื่องที่จะต้องพูดซึ่งเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากมาก ขอให้ชาวราศีธนู เป็นฝ่ายที่เดินเข้าไปคุยด้วยตนเอง อย่าฝากข้อความให้ใครคนใดคนหนึ่งไปพูดแทนหรือเป็นคนกลาง เพราะมีโอกาสที่คนกลางจะพูดผิดประเด็นหรือสื่อความผิด จากหน้ามือเป็นหลังมือไปได้เลยทีเดียวนะครับ ดวงด้านสุขภาพ ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษ ขอให้เช็คให้ดีๆว่าอาหารที่เรากินนั้น สุก สดสะอาด ปลอดภัย มีกระบวนการประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะหรือเปล่า ถ้ามีใครมาชวนกินอาหารที่แปลกๆในช่วงเดือนนี้ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีธนู ควรที่จะไตร่ตรองให้ดี เพราะว่าอาหารบางอย่างเนี่ย อาจจะเป็นพิษกับคนคนหนึ่ง แต่อาจจะไม่เป็นพิษกับอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ย สามารถที่จะแพ้อาหารได้แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้ ขอให้งดอาหารที่แปลกๆเอาไว้ก่อนนะครับ ดวงด้านการเงิน อยากให้เพื่อนๆชาวราศีธนู ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินอย่างยิ่งยวด อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็ขอให้พักเอาไว้ก่อน และพยายามเก็บเงินไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และถ้ามีใครมายืมเงินเพื่อนๆในช่วงเดือนนี้ ก็พยายามอย่าให้ยืม เพราะถึงแม้เขาจะอ้างว่ากำลังเดือดร้อนอยู่ แต่เขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนจริงๆก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เดือดร้อนมากกว่าเขาก็ได้ และมีโอกาสมากกว่า 50% ที่จะไม่ได้เงินก้อนนี้คืน ถ้าในอนาคต ต้องไปทวงเงิน แล้วต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งเพื่อน ก็สู้เสียแค่เพื่อนในวันนี้อาจจะดีกว่านะครับ ดวงด้านโชคลาภ เพื่อนๆชาวราศีธนูมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการท่องเที่ยวหรือการเดินทางต่างๆ โดยเฉพาะการเดินทางท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับทางน้ำ เช่น เที่ยวทะเล เที่ยวน้ำตก แม่น้ำลำคลอง ทะเลสาบต่างๆ รวมถึงเขื่อนด้วย หรือไม่เช่นนั้นก็อาจได้รับโชคในรูปของน้ำใจจากคนรอบตัว ซึ่งจะหลั่งไหลเข้ามามากกว่าที่ชาวราศีธนูคาดคิดเอาไว้ สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ชีวิตในช่วงเดือนนี้ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางดี และอาจจะมีบางคนที่ชีวิตถือว่าดีมาก ปัญหาอะไรก็ตามที่เคยคาราคาซังค้างคามาในหลายๆเดือนก่อน มีโอกาสที่จะหาทางแก้หรือว่าได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้ สิ่งใดก็ตามที่เพื่อนๆได้สูญเสียไปในเดือนนี้ ก็อย่าไปเสียใจกับมัน ถือซะว่ามันจากไปตามวาระของมันเอง บทส่งท้ายของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันก็คือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ที่เรามีโอกาสจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม 2565 ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ 100% แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆ สไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำหรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหน รบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย